อ๋อเนาะ โอเคผมพอพอพอจะรู้แล้วครับ เอาทางตัน ไปก็มันบอกให้ใส่ gold nugget ใส่นี่นะครับ ก็โยนเข้าไป โอเค
อ้าว
อ้าว
เฟล
<laughs> เอา ไม่เข้าใจว่าเออได้แล้วได้แล้วเออกดอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ด่านสุดท้ายเหรอ
มามาต่อพัดพัดพัดไหนก็ไม่รู้เออเดี๋ยวค่อยไปโหลดอีกทีก็ เราอยากครั้งที่แล้วเราก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คิดว่าเออมันไม่มี gold nugget ให้นะก็คิดว่าฉันน่าจะต้องไปเล่นด่านอื่นก่อน
ไป
นะครับก็ผมก็เลยออกมาเลยนะครับก็ตอนนี้ก็อ่า ตัวละครผม bug ตัวละครผม bug พี่เฟิร์สตอนนี้ก็อ่า
ผีฟักทองมา
ผมไม่เห็นมือตัวเองครับผมต้องถือเนี่ยถึงจะ <laughs> เห็น
เฮ้ยภูมิผีผีฟักทองอ่ะ เฮ้ยโห
<laughs> มามาตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย ไอ้คฤหาสน์ตรงนี้ครับ
มาวิ่งวิ่งวิ่ง
ก็เดี๋ยวเอ่อ มาดูกันว่ามันจะ มันจะได้อะไร อ่าอะไรไม่รู้นะครับสลามบอลอะไรก็ไม่รู้นะเข้าไปก่อนฟึบ
ฮะ
น่าจะปลากลัวเหมือนเดิมเฮ้ยมันวางบันไดอย่างนี้ได้ไงดูดิ บันไดล่องหน ไม่ใช่ล่องหนดิบันไดเหมือนแบบ
มันมันทุบออกแล้วก็
เออ
ขึ้นได้เหมือนเดิม
เอออันนี้อะไรเนาะ
มีชั้นอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ปุ่มอะไรอ่ะ เทิร์น
เออ
เออ เอออ๋อกลับมาข้างล่าง หรือเปล่าคืออะไร
นี่ไงมีมีทางมี
เฮ้ยมี turn อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย
ตอนนี้มันจะ
เอ้าแล้วมันโผล่ไหนเนี่ยเอ้าผมมาโผล่ไหนวะ
นี่ไงฮัลโหล
อ๋อ
<laughs>
อ่ามันให้ทำอะไรเนาะ
นี่ไงปุ่มอะไรเต็มเลย
ลองกดดู มันเป็นตาหรือเปล่าตกแต่งเปล่า
ตกแต่ง
เฮ้ยอะไรเอ้ยเห็น redstone ตรงนี้ด้วย คืออะไรอ่ะ
เออนั่นดิ
turn
ยูเทิร์น โอ้ยังสูง
เฮ้ย
ไปปริศนาแล้วครับ
อ่า turn turn คืออะไรวะ
ยูเทิร์น
เนี่ยแล้วมันก็อ๋อ
ต้องกดปุ่มเหรอ
กดลองกดไปเรื่อยๆดู อ๋อรู้แล้วรู้แล้วพี่เฟิร์สรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคือเหมือนเราต้องอ่าทำให้ไอ้แฟรงกินสไตน์เนี่ยก็คือแบบให้มันเป็นให้มันแบบอ่าหัวอ๋อนี่ไงนี่ไงเออมันต้องให้ต่อตัวนี่เองเออรู้แล้วรู้แล้ว ปุ่มอยู่ไหนอยู่นี่ อ่ะหัวหัวมันไปด้านไหน
ด้านในทางทางเนี้ย
มันไปพี่เฟิร์สต้องดูข้างบนด้วยเดี๋ยวผมกดปุ่มให้
เอาข้างบนยังไง
อ่าไปหนึ่งนะเนี่ยหัวไปด้านไหนวะอันนี้ปากมันใช่ไหม มันต้องไปบ้านมันต้องไปด้านนู้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ใช่ เออด้านด้านด้านนั่นแหละ
เออ พี่เฟิร์สดูให้ด้วยนะมันไปด้านไหน ปึ๊บอ่ะ
เอามันอยู่ตรงเนี้ย มันมันสลับหัว
ไหนวะ
เนี่ย มาดูข้างบนดิมันสลับหัวจากตรงนั้นมาถึงเนี้ย
อ่าอ่าเออมันก็หมุนไปเรื่อยๆไง
อ่าอ่ะกดดิ
ปึ๊บเออนี่นี่ได้แล้วได้แล้วเออต่อไปก็อ่า
นี่มันคนหรือเอเลี่ยนวะ
แฟรงกี้สไตน์ไงไม่รู้จักเหรอ
<laughs> พูดเหมือนเอเลี่ยนเลย
โอเคผมพอเข้าใจแล้วครับตอนนี้ ก็อ่า อ่า มือ
มือ
อึ๊บ
เอาลงเอาลงเอ้ยเอาเฮ้ยกระเจียว
อ้าว <laughs> เดี๋ยว เออ เอิม อ่ะ หายยัง
หายแล้ว อ้าวเฮ้ย
ฮะ
มันยกมือขึ้น
มันต้องกลับหัวดิ
มันพนมมือป่ะเนี่ย
อ่าตรงนี้ปึ๊บ
อ้าวเฮ้ยเท้าหาย
อ่ะ อ๋อมันต้องอันนี้คืออันนี้คือเท้าใช่ไหมเออเอาใหม่เอาใหม่
อ้า เออ
โอเคมายัง
อ้าวตกมาข้างล่าง
เดี๋ยวดิกลับมายัง
เออ มันมีตรงเนี้ยอันเดียวอะ ทางซ้ายอะ
เออมันเป็นทำยังไงวะ อ่ะเธอนะ เนี่ยมันต้องให้กลับหัวมาอย่างเงี้ยมันคืออันนี้มันอยู่ข้างล่างไงมันจะกลับหัวยังไงวะอ๋อ อ๋อเนาะ โอเคผมพอพอพอจะรู้แล้วครับ เอาทางตัน
ไปไม่ได้
อ้าวทางตัน
ขึ้นได้ไหม
พี่เฟิร์นไปกดปุ่มดิข้างล่างทางนู้นทางนู้นทางนู้นอย่าลงมาทางนี้มันทางตัน
ทางนั้นทางนั้น
ลง เออลงไปกดปุ่มดิ
A few moments later.
โอเคไหนดูดิเอาใหม่นะเอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่นะคืออันนี้หัวถูกแล้วใช่ไหมแล้วก็เอ้าทำไมตัวเป็นงี้วะ
เออ เอาก็กดปุ่มเมื่อกี้นี่
เอาเหรอ
โอ้
อ่าโอเคเดี๋ยวกดปุ่มอีกทีนึงอึ๊บ
โอเค
ได้ยัง
มาแล้วแขนยกขึ้นแล้วพนมมือ
ทุย เอาใหม่ อ่ะเอา
<laughs> ตก
แล้วก็อ่าอันนี้
เอา
แล้วก็อันนี้
ไงต่อวะเออโอ้
เออได้แล้วเดี๋ยวนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะ
เออเลยแค่เท้าเลยแค่เท้าเออ
อ้าวเฮ้ยชิบหายว่ะ
กดเลย
เออเอ้ย
ได้ยัง
มันจะเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ได้ยังได้แล้วนี่
แล้วไงต่อ
แล้วได้สลามบอลมายัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สักตัวเลย
One hour later.
โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ slime ball มาแล้วกว่าก็กว่าจะแก้ได้นะก็เลยแบบตัดไปเลยอ่ะ
เยอะ มันหายากจริง
มันก็ก็แค่ทำให้ตัวมันแบบเป็นให้มันตรงๆแค่นั้นเองครับ
ไปไปด่านต่อไปภารกิจ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูอ่าตรงนี้กันก่อนนะก็คือแบบว่า
โอ้โห
เราขาดอะไรบ้างนะครับ อ่าก็อ่า sugar เราได้แล้วอ่าฮะ slime ball
ได้แล้ว
ก็ได้แล้วนะครับขนไก่ได้แล้วนะครับไอหัว skele นี่ยังไม่ได้นะเราแก้ไม่ได้ทำไงไม่รู้นะครับ glowstone dust ได้แล้วนะครับผมนะเหลืออันนี้ jack-o'-lantern ยังแล้วก็ใยแมงมุมก็ยังนะครับเหลือสามอย่างเท่านั้นพี่เฟิร์ส อ่า
ไป
Two thousand years later.
ไป ก็ได้ gold nugget มาแล้วนะครับ ก็ถามว่าหาที่ไหนก็ไม่บอกนะครับเออ
ให้ทุกคนมาเล่นเอง
<laughs> เออ ไปก็มันบอกให้ใส่ gold nugget ใส่นี่นะครับ ก็โยนเข้าไป โอเค สามารถผ่านได้แล้วไปเลยไปเลยเออ
ไกลไกล
นี่ไง
ลอง
กอง กองมีอะไรอย่าตกเด้อ เฮ้ยหัวสเกล
เออ อ้าว
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่นี่
โอเคได้หัวสเกลมาแล้วครับแล้วก็ออกอ้าว อ้าวออกไม่ได้กลับทางเดิมเหรอ
ทางเดิม
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยข้างหลังมีอะไรไหมลองไปดูดิ เฮ้ยมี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 นี่ไง
ไม่มี ฮะ
นี่ไง มันให้บอกบอกให้เคลียร์อะไรนี่เคลียร์อ่าพวกนี้เหรอ เออใช่ใช่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สมันจะมีปุ่มอ่ะ จะมีปุ่มตรงพื้นอ่ะเคลียร์ให้หมดแล้วมันจะได้ไอ้ string มาโอเคเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ หมดละ
ชึบชึบโอเค
แล้วยังไงต่อ
ส่งส่งงานปะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงหลุมอะ
ก็เอามานี่เอานี่พี่เฟิร์สโยนมาพี่เฟิร์สโยนโยนของมาโยนมา มันบอกให้เอาเอ่อสิบเก้าอันใส่นี่
ครบไหมอะ
ครบดิ ไม่ครบได้ไงล่ะโคตรง่ายเลย
โอเค
แต่ว่าจะได้อะไร
นั่นสิ บ้านเปิดเปล่า
เออลองไปดูที่บ้านเปิดนะ โอ้ยนี่ไง นี่ไงได้ใจแมงมุมมาแล้วเออได้ string มาแล้วครับตอนนี้
บ้านหลังนี้
ขาดแค่อันเดียวนะฮะ
ก็คือบ้านหลังเนี้ย
ก็คือ jack-o'-lantern นะครับขาดแค่อันเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็คือบ้านหลังนี้ครับคือเราเข้าไม่ได้อะมันทำไงอะ
เดี๋ยวไปดูข้างๆก่อน เข้าไงอ่ะ
มันเข้ายังไงวะ
นี่นี่เปล่านี่เปล่า
ไหน
ที่นกฮูกมันยืนตรงนั้นใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
นกฮูกมันไอ้อันนี้เราปีนขึ้นไปแล้ว
อ๋อ หรือว่ามันต้องเข้าบ้านฟักทองเนี่ย เข้าไงอ่ะ มันติดอะอยู่อยู่อยู่อย่างเดียวอะตอนนี้ เออไปทางไหนนะ
อันสุดท้ายโคตรยากเลยคนหนึ่งอะ ให้จะลองแปลภาษาไหมล่ะ
ปราสาท
ท็อตท็อตแล้วท็อตอยู่ไหน แล้วแกะแกะยังไงสลักเพลิงอะ
เออนั่นดิ อือ
โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้ว
อือ
ถามว่าได้ไงไอ้ Jack O'Lantern นี่ผมเสกมาเอานะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันทำยังไงนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าแบบมีคนรู้ก็คอมเมนต์บอก แล้วก็ผมก็จะมาอัดต่อภาคพิเศษตอนพิเศษนะครับ ก็อาจจะมาอัดคนเดียวนะ เพราะว่า พี่เฟิร์สน่าจะไม่ว่างใช่ไหม
ใช่ไม่อยู่เออพังประตู
เออ ก็ ผมก็จะมา ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วผมจะมาอัดคลิปอ่าตอนพิเศษให้ดูครับ ก็จะมาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับผมมาไปเฟิร์ส มา <laughs> ทำอะไรอยู่นี่
ดันประตู <laughs> โอเคไปไป
ไปเดี๋ยวเราไปใส่ของทั้งหมดตรงนู้นกันนะครับ ประตูก็จะเปิดแล้วเราก็จะได้ออกจากที่นี่กันแล้วนะครับผม
มันเปิดไม่ออกมันก็ต้องดันประตูอ่ะ
เฮ้ย บู
โอเคมาแล้วกินอาหาร บู บูแปลว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
โอเค ก็ผมเรียงแล้วนะ ตอนนี้คือไอเทมผมคือเรียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่น
ชึบก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูที่ร้านเลย
อ่ะ
ชูก้าก่อน
ชูการ์
โอเค ต่อไป slime ball ฮึบ
สลาบอล
เออแป๊บนึงเพิ่มเสียงก่อน <laughs> ลืม
ฟีเจอร์
Wither ครับ อ่า หัว skeleton
สเกลริตรัน
เออ glowstone dust
โกลสโตนดัส
เย่ แล้วก็ jack o'lantern นะครับ
เจอโอเรนเจอร์
อ้าว
สตริง
<laughs> สติงอ่ะสติง
สตริง
อ่า แล้ว
เบทเรมฟาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เนี่ย เอ้ย มันผมผ่านไม่ได้วะมันต้องสิบแปด jack o'lantern อะไรเนี่ย มันต้องใช้อันไหนวะ สิบแปด jack-o'-lantern
สิบแปดอันหรือเปล่า
หรอ ต้องใช้สิบแปดอันเหรอ
อ่ะฮะ
โอเค เสกมาแล้ว <laughs> เสกมาแล้ว อ้าว เอาไปดิ
อ้าว
อ้าว
เฟล
<laughs> เอา ไม่เข้าใจว่าเออ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ่าท้ายเหรอ อะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ โห
โอ้โห
อะไรปลากลัวอีกแล้ว
อะไรเนี่ย หายแล้วไง
อ๋อ นี่เหรอ ที่เขาว่าโบนัส อ๋อ ได้เสียงโบนัส อันนี้เหรอ
<laughs> อะไรเนี่ย
อ่า have อ่า have fun เออ ขอให้สนุกกับ
ไม่มี
บ้าน เออ โบนัสปลากลัว อ๋อ ว้าวว้าว
จบแล้ว
ก็ อ่า ยัง
ยังเราต้องโดดเหรอ
ใช่
ชิบหายแล้วไง
ยัง อันนี้ อ่า มีกี่สีวะเนี่ย อันนี้ easy ครับ อันนี้ easy อันนี้ easy ฮะ
พีซีก็ยังโดดไม่ได้เลยครับ
ดูฮะ ดูพี่เฟิร์สเขานะฮะ จะได้เปล่าฮะ
กลัวตกใช่ไหมโอ้ยถอยหลังเกิน
จะถอยหลังมาทำไมเรา
ฮะ อ้าวภูมิอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ อยู่นี่
อ้าวตกไปแล้ว
ไปหนึ่ง
เออ
<laughs> ตามไม่ทันดิ
ไอ้นี่ ไอ้นี่นะ
อ้า
ขนาดกระโดดสุดมุมแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงเลย อย่าถอยหลังดิเฮ้ย
เข้ามาทีหลัง เอาใครแล้วใครเอา อันนี้ไปใส่ตรงนี้ไว้วะ
อาหารใครอาหารใคร
<laughs> เออ มานี่มานี่
ไป
โอเคครับ เดี๋ยวแมปกระโดดตรงนี้ผมค่อยมาทำ part ที่สี่เอานะครับผมนะ อันนี้เป็น part ที่ part ที่สามมั้งหรือสองสักสักอย่างนึงเลยแหละนะครับ
สอง
เดี๋ยวผมมากระโดดเอานะครับ ส่วนพี่เฟิร์สก็
ไม่เก่งเลยฮะ
เอ่อ ให้พี่เฟิร์สไปพักนะครับผมนะ ก็เล่นมา
ฮาร์ดไปแล้วฮาร์ด
ไป hard ทำไมแล้ว <laughs> มันยากนะ มันยาก โอเคครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อ part สี่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย ผมก็จะไม่ทำพี่ผมจะลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โคตรเร็วเลย
<laughs> โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจีโอเคบ๊ายบายครับ
อ่ะติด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 อ่ะ อ้าวติดไม่ได้ <laughs>